สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา test นะครับ ทดสอบการต่อสู้จะมาลองต่อสู้กันนะครับ ด้วยไอ้ปากฉลามแล้วก็กระบองนะครับผมทุกคน ก็ช่วงนี้ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าไม่สบายอยู่นะก็ขออภัยด้วยก็มาถ่ายคลิปเอามาลงไว้ก่อนละกัน เผื่อช่องมันจะเงียบเกิน <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะครับผมกับ มีดกับกระบองเนาะโอเคเราไปเจอกันครับผมโหซิ่งแป๊บแม่เป็นไงรถใหม่หล่อเทพเฟี้ยวฟ้าวกระเทียมดองโอ้โห <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงนู่นเลยแล้วกันนะ เบิร์ดโลกเบิร์ดโลก เฮ้ยไม่วับไม่วับ ทีเดียวจอด มันช่างมันอะไรขนาดนี้ Hey, what happened? ลืมดูเลือด
Headshot.
โอเคครับ พอหอมปากหอมคอ ก็ไว้ไปเจอกันในไลฟ์สดหน้าแล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกดติดตามผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
และฉันพร้อมจะรักเธอไม่มีสิ้นสุด เพราะฉันรักเธอมากเกินจะบรรยาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไป ฉันจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข และจะอยู่ข้างเธอ